คอเกมห้ามพลาดไอเทมที่ควรมี พัดลมที่ช่วยระบายความร้อนให้กับโทรศัพท์มือถือ EAKER รุ่น GM 700 Ultra ภายในกล่องก็จะมีคู่มือ ตัวพัดลม สายชาร์จ Type C แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็ตัวหนีบสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่รองรับรุ่น MagSafe 6 จุดเด่นของพัดลมตัวนี้ 1. ทำความเย็นได้ถึง-12 องศา 2. เย็นจนเป็นน้ำแข็ง 3. ช่วยยืดอายุแบตให้ยาวนาน 4. เล่นเกมไม่กระตุก 5. โทรศัพท์ไม่ชื้น 6. ราคาไม่แพง พอเสียบไฟสักพักก็จะมีไอเย็นขึ้นมานะครับ โทรศัพท์ของเรามี MagSafe สามารถติดกับเครื่องได้เลย หรือจะลองใส่เคสก็ได้นะครับ ส่วนโทรศัพท์รุ่นอื่นที่ไม่มี MagSafe นะครับ ก็จะมีแผ่นสติกเกอร์และก็ตัวหนีบให้นะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้ของมันต้องมีนะครับ โดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับ ช่วยระบายความร้อนในโทรศัพท์ของเราได้ ใครสนใจกดตามพิกัดในตะกร้าพร้อมโค้ดลดได้เลย